อุโมงค์ปิยมิตรจังหวัด ยะลานะคะ เป็นอุโมงค์ที่ขุด
อายัดก้าวแรกก็ไม่สู้แล้วเหรอ
เขาบอกเป็นที่คอมมิวนิสต์อยู่
ก้าวแรกอายัด
เดี๋ยวเราจะไปดูกันเขาบอกมีทางเข้าออกประมาณ9ทาง แต่ตอนนี้เหลือแค่6ทางแล้ว กำลังจะไปอุโมงค์ปิยมิตรซึ่งเป็นอุโมงค์คนขุดค่ะ
แม่ใครยืนเดินใกล้นะทำไมคะเดี๋ยวเขาเหยียบชายกระโปรง
แม่เรากำลังคืบคลานไปแล้วค่ะ ฮัลโหลฮัลโหล
ใครมาทับ
อันนี้เขาเจาะเหมือนเป็นโพรงเลยนะ ฟังนะคะไม่ใช่ประจนนะครับ ยามนะคะ ดูทางเรามาก่อน แม่หอบเลยแม่ ห้อง เฝ้า หลังจากที่เราเดินมาแสนไกลนะคะ บ้านค่ะ จะเข้าอุโมงค์แล้วค่ะเข้าที่ประตู3นะคะ พร้อมมากเลยค่ะวันนี้แม่จะเข้ามาในอุโมงค์นะเขาบอกอุโมงค์นี้มีความยาว1 กิโล ใช้คนขุด50คนค่ะ อุโมงค์แล้วค่ะ แต่อากาศหายใจก็ดีอยู่นะ ดิน นี่ค่ะห้องทำงาน อุโมงค์หมายเลข เราจะไปที่ประตู1แล้วไปทางออก ไปที่ต้นไม้พันปีต้นไทร โอ้โหความยาว1 กิโลคนขุด50คนใช้เวลา3 เดือน แม่เราเดินมานู่นแล้วค่ะ ทางการเดินนะคะในอุโมงค์1 กิโลทางเข้าก็1 กิโลมีคนขุดทั้งหมดประมาณ50คนใช้เวลา3 เดือน ถ้าไม่มีไฟช่วยคือมืดเลยนะคะ บอกว่า คอมมิวนิสต์อยู่นะคะไม่ใช่เป็นของรัฐบาลเป็นของเอกชนเสียค่าเข้า40 บาท ทุกคน ตอนนี้เราออกมาแล้วเนาะ เมื่อกี้เดินเข้ามา1 กิโลอยู่ในถ้ำอีก1 กิโล ตอนนี้เราไปที่ต้นไม้พันปีด้านนู้นจะเป็นพิพิธภัณฑ์ อันนี้นี่อุโมงค์นะคะ เนี่ยมีป้ายพิพิธภัณฑ์ไปด้านโน้น
ขึ้นพิพิธภัณฑ์เมื่อกี้อีกไง
ค่ะเราไม่ขึ้นค่ะเราจะกลับ
ขออีกลูกหนู
วัดออกมาแล้วค่ะเมื่อกี้เราอยู่ในถ้ำ1 กิโลเลยค่ะ
กลิ้งลงไปได้ก็กลิ้งเลยนะคะ
คุณแม่เล่นสไลเดอร์ไปเลยค่ะ
ไม่ไหวอะ
แม่บอกว่าแม่จะไปเจอหมอดุอีกแล้ว เมื่อกี้ตอนแม่ขึ้นนะแม่ฉับๆ ตอนแม่ลงแม่ก็ประมาณสาวลงค่ะ สาวเหลือน้อย สาวเหลือน้อย เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ คาแชคานคาแชคานตลกหลังมันนี่เห็นหมด แม่บอกว่าแม่หอบแล้วแม่หมดแรง แม่สู้ๆอีกกิโลหนึ่งแม่สู้ๆสู้เขา เอาชัยชนะ <laughs> ไม่ลดไม่ละ มานะเข้าไว้ อดทน และมีน้ำใจ พวกเราชิงชัย สีลุง <laughs> ตัวนี้แม่เขาเป็นกิ้งก่า <laughs> แมวกวัก แม่เขาใช้สีเรนโบว์ค่ะ ครบ7สีเลย วันนี้แม่ก็เป็นสายลุงนะคะ แม่แมววันนี้เดิน3 กิโลค่ะ แม่ไป78เรา เขาบอกว่าตรงนี้เป็นถ้ำคอมมิวนิสต์ คอมมิวนิสต์มาอยู่กันลึกขนาดนี้เลยอะกว่าเราจะเดินเข้าได้คือ1 กิโล พอถึงสถานที่เข้าไปอีก1 กิโล เดินกลับอีก1 กิโล ตอนนี้ก็หายใจทางเหงื่อกันแล้วแม่ <laughs> ตอนนี้เราจะไปต้นไม้ พันปี ต้นไม้พันปีเรากำลังจะคืบคลานไป1 กิโลอันแสนนาน <laughs> เราสไลด์ลงเรื่อยๆ slow motion นะแม่จะสไลเดอร์ลงรูดเอามีเด็กที่โรงเรียนเขาลงแบบนี้เลยนะราวบันไดโรงเรียนอ่ะ เอาแม่แมวจะสไลเดอร์ลงแล้วแม่แม่สู้สู้สู้เขา ใช่ใช่ไหม ปีนะคะ นี่สูงมาก
นี่20 นาทีเขาจะปิดแล้วนะ
แม่แม่เราจะอยู่ในนี้กันแล้วค่ะ ไปกันค่ะเขาจะปิดแล้ว
เดี๋ยวกลุ่มเรากลุ่มเดียวนี่แหละ
พอแล้วค่ะ มีแม่ยืนลอยคายอะไรนะ ยืนใจลอยคอยใคร แล้วอะไรอีก ลืมเนื้อเพลงไปแล้วตรงนี้เป็นทานน้ำตกด้วย น่าเอามาล้างหน้ามากเลย ร้อนมาก ค่ะ ลงไม่ได้ห้ามลงค่ะ น้ำตกอะไรเอ่ย นี่ แม่ถึงหายใจทางปาก
แม่หายใจทาง
นี่วันนี้เรามาเข้าอุโมงค์ปิยมิตร ทางเข้าสีเขียวๆด้านนี้ นี่ ทางเขียวด้านนี้คือทางเข้า แล้วเราก็เดินไป1 กิโล แล้วไปอยู่ในถ้ำ1 กิโล แล้วเราก็ขึ้นมาทางนี้ นี่ขึ้นมาทางนี้ แม่เป็นไงเหนื่อยไหม
โอเคหายเมารถ
เดี๋ยวต้องไปอีกถ้ำหนึ่ง
นี่ฝนตกพอดี
ไปขึ้นรถกัน
ถ้าไม่มี
ไปค่ะ รับแขกบ้านแขกเมืองนะคะ เพราะว่าที่นี่ส่วนมากคนมาเลมาเที่ยว
คืนนี้เรานอนเบตงไง จริงเหรอ
คนข้างล่างค่ะ
หรือว่าจองเบ
ทางโดยสวัสดิภาพนะคะ คุณแม่ค่ะ เรากำลังจะสู่เบตงตัวเมืองแล้วค่ะ
เดี๋ยวแม่